ฝนมาแล้วพี่น้อง ฝนห้ามแม่ค้าแม่ขายแล้ว เบิ่งแหน่ ฝนเป็นโงนมาพี่น้อง พากันเก็บร้านบ่หวั่นบ่ไหวพี่น้องเอ้ย สวัสดีเด้อพี่น้อง กลับจากบ้านอาแขกกินหวานแล้วมาเลาะตลาดพี่น้อง มาเลาะตลาด <laughs> มื้อนี้มีกุ้ง
อันไหน
ฮอตไบต์
เออ ยังบ่ทันสั่งให้บ่
โอ้ย บ่ทันได้วางเบิ่ง
<laughs> ปานี่เบิดแล้ว <laughs> ปานี่ยังสามถุงพี่น้อง ยังสามถุง
โอ้ย ลูกในแอวส่งเลยเฮ้ย ไอ้เท่ส่ง
<laughs> นี่พี่น้องกินกับส้มตำ
เอาแต่แม่ เอาแต่แม่
มื้อหน้าก่อน <laughs> บ่แม่น มื้อนี้มัน แม่น เฮากินอิ่มแล้วมื้อนี้นั่น อีแม่ก็มี
อีแม่ก็มี เจ้าบ่มาซื้อของอีแม่
อีหยังวะ แคบหมูน่ะ ลูกบ่มีงบมื้อนี้ งบลูกเบิดแล้ว
อีห่าลูกไผ่
อีห่าลูกไผ่
ซอยกูนี่ อีห่าต่ำ
ฮะ
เลิกกับมันเดี๋ยวนี้
บ่
ออกแต่ของเขาคนบ่ได้ ขนาดนั้นเธอต้องใส่มันคืน เธอต้องใส่ของเธอใส่ของ
ได้กล่องพี่น้อง ได้กล่องปะพี่น้อง สิพาพี่น้องมือแกะกล่องพี่น้อง กล่องจากพี่สวีวันใช่ไหม
เพราะว่าเอื้อยเพิ่นฝากมาแต่ก่อนมันบ่ฮอดบ่เห็นพี่น้องเอ้ย เพิ่นฝาก
เสียดายเด้เนาะ เสียดายรอบก่อน
ของฝาก
จะไปไหนกัน เราไม่รู้ ฝนฟ้ามานะ
โอเค
ปะปะ ฝนมาแล้วเฮาก็สิเมือคือกันพี่น้อง ฝนไล่แล้ว ฝนไล่แล้ว ทงน้ำหวานมันเทียนผัดบ่ปาเขาวะ
มันเทียนบ่ เม็ดบัวนะคะ
หวานหมากบัว บ่แม่นหวานมันเทียน
แก๊สว่าจะได้กิน 4 ชั่วโมง
มาแล้วพี่น้อง ฝนมาอย่างหนัก มาแกะกล่องของพี่วัน
ค่ะ สวัสดีอีกรอบจ้า เพราะว่า
แกะดูซิว่ามีอะไร
รอบที่แล้วนะของส่งมาน่ะมันบ่ฮอดพี่น้องเอ้ย
เสียดาย เสียดายเนาะ
น่าเสียดาย พี่เขาก็อุตส่าห์ส่งมาให้ใหม่
บ่พี่น้อง แค่แบบว่า
ขอบคุณพี่ทวีวันมากๆเลยจ้า ของถึงแล้ว คนส่งเมื่อวานนี่แหละ เมื่อวานเมื่อคืนนี่แหละ แต่ว่าของฮอดเยอะอยู่
คนที่เอาไปผิดกะเขาบ่คืนนะพี่น้อง ถ้ามันเป็นของแบบมีคุณค่าเนี่ยนะ
ไหน ข้างบน อันนี้ข้างบนข้างล่างก็ได้นะ
มาแกะดูว่ามีอะไรบ้างเนาะพี่น้อง ฝนมา
มาน้ำตาย้อย ต้องแกะแบบ ไปให้ไปเลย ไปให้ไปเลย
แกะเนี่ย
เย้ ยากเนี่ย ว้าว
ลูกสาวบ่อยู่พี่น้อง
อันนี้คืออะไร มีถุงพลาสติกด้วย
ถุงใส่ขนม
อ๋อ โอ้ย เฮ้ย เบิ้ง เอาแล้ว
อย่าบอกนะเด้อ รถข่อย
นั่นคู่ เอาแม่ เอาแม่ เฮ้ย
มีขนมพี่น้อง เอ้ย ขนม
เด็กๆ
แล้วก็ขนม ขนมนี่สี่ห่อ คือขนมว่าเชียงไฮ้
กันแดด
อุ้ย
แตงโม หน้าเนียนสวย
เอา
โอ้ย แต่ว่าจีน่าบ่อยู่จ้า จีน่าบ่อยู่จ้า
จีน่าไปโรงเรียน
อันนี้ก็อะไร
กันแดด อุ้ย พี่สวีว่าอันนี้เนาะ
กันแดดเนาะ
อันนี้ข่อยหาอยู่ไสก็บ่มีเด้ มันเป็นเหมือนรองพื้นกันแดด ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ พี่สวีวันได้สองอัน
จ้า ส่วนอันนี้เป็นยา
สองอัน
พี่เพิ่นฝากยาไมเกรน
อันนี้คือใส่ประจำอยู่แล้ว พี่สวีวันแต่ก่อนก็ใส่ประจำ ใช้ดี
หลายสุดเลยเด้อรอบนี้พี่น้อง อันนี้เป็นยาไมเกรนนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพี่เพิ่นเคยฝากมาให้แล้วกินแล้วมัน สำหรับเจซี่แล้วมันเงียบ ยายนี่กินกะลงอยู่ ของยายนี่แล้วเราเป็นแฮง หมดในหลายสุดเลย ขอบคุณพี่สวีวันมากๆ จ้า รอบก่อนเสียดาย
ปีโป้สองอัน
ขนม เราก็ไปแบ่งเด็กๆ จ้าพี่น้องเอ้ย ขนม ขนม
แล้วก็ขนมอีก
ขาไก่ เซี่ยงไฮ้
หมด อันนี้เก็บไว้ด้วยสิ ใส่ฝากของ
นี่แหละจ้า ที่
อันนี้ขาไก่ โอ้ย อันนี้อร่อย อันนี้
อันละสี่ชุด แบบว่าถุงละสี่ชุด แบบนี้เนาะ มันสิมีจักชุด
อันนี้เอาไว้กินเองเนาะ อันนี้เอาไว้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ห่อ ห่อละสี่ ก็ 40 ชุด อ๋อ
ชุดละกี่บาทอะพี่สวีวัน
ห่วย หลายบาทเติบนะคะนี่นะ ยังไงก็ขอบคุณเด้อจ้า
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ
งวดนี้ของฮอดไว
ใช้ได้นาน
ย่านมันบ่ฮอดคืองวดก่อน
ใช้ได้นานเลย
ไหนหมดเลย
อันนี้มันเป็นซอง
กันแดด
แต่ที่เฮาใช้นั่นแหละ เออ แบบเป็นนั้น มันกันแดด แตงโม อันนี้แตงโม
แตงโม
แต่อันที่มันออกใหม่นะ อันนี้ออกใหม่ อันที่ออกใหม่นะพี่สิริวัล แม่นแม่น อันนี้ อีแม่ก็ใส่แบบนี้แหละ แม่บาวิโอก็ใส่แบบนี้แหละพี่น้อง ที่มันออกใหม่ ส่วนอันนี้จะเป็นกันแดดที่รองพื้น <laughs> หน้าเนียนๆ เลย
ใส่ทำไมรองพื้น ฉันมีใส่รองพื้น
เซรั่มจุดด่างดำ คนละอัน เซรั่มก็คนละอันเลย ไม่ต้องตีกัน ไม่ต้องแย่งกันอ่ะ ใครใช้หมดก่อนก็หมด
เออ ไผสิเบิดใส่เบิดก่อนนะ คันบ่เธอ
แม่นแล้ว อันนี้แหละที่ออกใหม่ แม่วาริโอ เพิ่นว่า เอาแบบนี้เด้อมาใส่ เพิ่นว่ามันออกใหม่ มันบำรุงแล้วก็กันแดดในโตเลย
มันยังบ่ฮู้เลย แบบแม่ย่าก็ฮู้นะคะ
โอ้ย แม่ข่อยนะ อันใดออกมาใหม่นี่ฮู้ก่อนคนที่ใส่ครีมซะ
เป็นหลอดเหรอ
มันเป็นหลอด เฮาคิดว่าลำไยมันเป็นซองแบบนี้นะ มันมี อันนี้มันเป็นหลอด อยู่เซเว่นนี่ อยู่เซเว่นนี่ เอาตีไปโลด 200 หลอดหนึ่งนะ 100 กว่าบาทหรือว่า
เซรั่ม
80 กว่าบาท
เรือน
อยู่เซเว่น
จุดด่างดำลำไย
แม่นบ่ เท่าที่ฮู้ได้ แพงอยู่แถวแบบว่า
ไปหากวาดขี้หมูขี้แมวก่อนพี่น้องเอ้ย
ขี้หมูก่อน
แล้วก็ขอบคุณพี่ทวีวันมากๆ เลยจ้า ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรง
ขอให้ถูกหวยทุกงวดเด้อพี่ทวีวัน
ตลอดไปเด้อค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีพี่น้อง
ตกอีกแล้วพี่น้อง ตกแฮงมาแป๊บเดียวพี่น้อง แล้วก็หยุด หยุดเลยเด้นี่ หยุดละ ไปทางอื่นละพี่น้อง พุ้น ไปทางพุ้นละ พุ้น พุ้น ไหลไปทางพุ้นแล้ว สิตกลงมาแฮงๆ กะบ่เนาะ ให้ปลาลงโต่งเนาะพี่น้องเอ้ย ตกเพราะทางปื้อน โอ้ย ครับพี่น้อง จะพาพี่น้องไปล้างคอกหมูก่อนพี่น้อง เนาะครับ พาพี่น้องเข้าคอกหมูก่อนพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยคนที่กำลังทานข้าวอยู่เด้อพี่น้อง ล้างก่อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแล้วว่านอนแนบสีตัวเอง ดำเบิด กินน้ำเก่งๆ เลยพี่น้อง
มันเล่น
กินน้ำเก่งๆ ทั้งตัวน้อยทั้งตัวใหญ่
มันต้องได้เติมมื้อละหลายเทื่อ มื้อละน้ำนะ
เดี๋ยวมันอยู่กิน เอากดนี้นะ กดให้นะ โอ้ย อิหยังคือมักเลียตีนกัดตีน ฮะ คือมักเลียตีนกัดตีน
ร้อน
บ่ได้ว่าเฮาย่านมันหนาวเลย แต่หมูมันฮ้อนเลย
มันไม่หนาวหรอก หมูมันฮ้อนอยู่แล้ว ร่างในทางประตู มักมักขี่ใส่เลย
ออกไปอยู่บ่ได้ทางใน เลียตีน พี่น้องว่าใหญ่ไวบ่พี่น้อง คุณเจ้าว่าใหญ่ไวบ่ โอ้ย แล่นโอ้โห อยู่บ่ได้อยู่ซื่อๆ วันนี้ได้ล้างค่ำพี่น้อง กลับมาค่ำ ถ้าจะเฮ็ดหวาย นี่จ้ะพี่น้อง ล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ๋ย งามบ่หมูซุมข่อย งามบ่พี่น้อง พี่น้องว่างามบ่ งามไหม โตไวบ่พี่น้อง อันนี้ตัวใหญ่ หันมาดูตัวเล็ก ฟังเสียงเพิ่นกินพี่น้อง พู้น เสียงซุมเพิ่นกิน กินเป็นตาแซ่บเป็นตานัวแท้ เจ็บ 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 <laughs> บัดเอาน้ำใส่อยู่ในห้างผสมกับหัวอาหารน่ะพี่น้อง คือจั่งว่ากินดีดี เบิ่งแหน่ เสียงเพิ่นกินน่ะ ตัวใหญ่คือกัน พู้น พากันกินดีดีพี่น้อง เพราะว่าฉีดน้ำใส่ผสมกับหัวอาหารเด้พี่น้อง มันเปียกๆ ผัดว่ากินดีแท้เนาะพี่น้องเอ๋ย ฝนก็หยุดล่ะพี่น้อง ฝนหยุดล่ะ ตกแป๊บเดียวเมื่อกี้นี่ ลงมาแป๊บเดียวพี่น้อง หยุดล่ะ บรรยากาศบ้านนอกประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ค่ำมาก็เห็นแต่ไฟคอกหมูนี่ล่ะพี่น้อง คอกหมูคอกงัว ไม่มีไฟแสงสี <laughs> ให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้อง เนาะพี่น้อง เอาเป็นว่าเฮาก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แต่ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตาม ว่าจะเป็นช่องใหม่ช่องเก่าเนาะพี่น้อง เจอกันพรุ่งนี้จ้าพี่น้อง หวัดดีครับผม พุ้น ไปตกทางพุ้นละพี่น้อง ตกทางปากซองละ